สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคน สวัสดีเช้าวันที่2ของเชียงคานค่ะทุกคน ตอนนี้ยายติ๊กก็อยู่ที่เชียงคานนะคะ ตื่นเช้ามา
ทำไมหมอกไม่ขึ้นวะ
หมอกยังไม่ ตื่นเช้ามาพระก็จะมาบิณฑบาตเนาะ ก็จะเป็น
นู่นบ้านของ
บ้านเราอยู่ไหน
นู่นไฟสีขาวเขียว เหลืองเชียง
บรรยากาศยามเช้าๆค่ะทุกคน
นู่นไง
นี่เลยไหนของเรา
รถไฟกำลังไล่เลย
นี่เลยค่ะทุกคน ระวังรถนะลูก บรรยากาศยามเช้าๆ ตื่นลุกขึ้นมาใส่บาตรนะคะทุกคน
แม่ค้าก็จะมานำเสนออาหาร จริงๆในตักบาตรเช้า อาหาร
หน้าที่พักเราค่ะทุกคน อันนี้ก็สิเดินทางไปขึ้นภูทอกค่ะทุกคน ทางก็จะคดเคี้ยว บรรยากาศก็จะดีสองฝั่งทางนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตก บรรยากาศตอนเช้าก็เลยจะสวยๆค่ะทุกคน นู่นเลยหมอกสวยๆ ถ้าเรายืนหาดู
ขนมปังยวน
คิดว่าไก่
ข้าวจี่ป่ะ
ข้าวจี่ไหมตาไว้
ข้าวจี่ทาไข่ ข้าวจี่ทาไข่10 บาท10 บาท10 บาท
เอาไปกินข้างบนเหรอ
เดี๋ยวไปยาม
อย่างเนาะข้างบนก่อน
ข้างบนมีขายไหม
ไม่มีอะไรขายนะ
เหรอ
ข้างบนไม่มีอะไรขายนะต้องซื้ออยู่นี่ไปกิน
โอ้ยไปเบิ่งก่อนจะลงมา ชมทะเลหมอกณเชียงคาน
มันคือบักแตงโม
ซื้อตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นแม่ชิมข้าวเหนียวดำหน่อยแม่
ขึ้นลง
นะครับอยากทานอะไรซื้อไป
ขึ้นลง40 บาท ถุงกี่บาทครับ
ไม้ละ 10ถุงละ20นะครับ
ถุงละ20 บาท20 บาท เอาวะ เอาไปเพื่อปะ
บนเขาไม่มีอะไรนะครับ
ไม้ละ10
กี่ปีกี่ปีก็10 บาท
ก็สี่ไม้
เอาสองถุงครับ
ครับผมหยิบใส่ถุงบริการตัวเองเลยนะครับ
หมดหมดหมดใส่ถุงเนี่ยเอาถุงใส่ถุง
สี่ไม้
40
40
วางเลยครับ ครับ
ไป
ไม้ละ10
รถที่จะพาเราขึ้นภูทอกค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถนะคะ คนก็เยอะมากร้านค้าเยอะวันนี้บรรยากาศดี รถเรามาแล้ว ขึ้นได้กี่คนอะได้กี่คนนะ รถเรามาแล้วค่ะ รถที่จะพาเราขึ้นเขาค่ะทุกคนใช่หรอปะไพ่อะไปขึ้นอ่ะ ไปนั่งหน้าได้ไหมน่ะ เอาให้ขยับเพื่อน หนูยืนตรงนี้นี่
มาจะดีนะลูก
ฮะใบเตยอยู่ไหน ใบเตยมด เออ เอาย้ำมาให้ลูกนั่งน้ำเออโอเคได้อยู่
เห็นปะเขาเดี๋ยวเขาจะ
ได้
เออน้องพีท
เออพีทที่จริงอ่ะพีทยืนตรงนี้
เออ
จับดีๆเด้อลูก จับดีๆเด้อ
นี่ถือให้พ่อหน่อย
อะไรเนี่ย
ถือของพ่อ
กล่องมาให้พี่มดวะ
หึบอว่าเป็นยังดอกจับดีๆนั่นสู้
จับดี
โอ้หมอกไปหมดเลย
ถึงยัง
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มืดตึ๊บเลย
นี่รอบหลายเลย
หนูเคยมาแล้วรอบนึง
ตอนนั้นหมอกอย่างนี้ไหมลูก เหรอ
ตอนนั้นหนูมาเลย
ซ้ำนี่บ่
เออดูหัวแต่ที่จริงมันเป็นละอ้องไงมันไม่เป็นก้อน
โอ รอคิวลงหลายเลย
<laughs>
ตายแล้ว เป็นตื่นก่อนข้างหน้าออก
ขาลงไปดี
จอดละปะ
เออ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ระวังรถนะ เป็นนิสสันเหรอวะ เป็นนิสสันทั้งนั้นเลยเขา เบิ่งทางใดบ่หมอ บ่เห็นเลยบ่เห็นหยังเลยข้างล่าง
มัน เห็นจังไหน
มันขาวหมอกไปหมดเลย แก่งกุดคูเบิ่งแก่งกุดคูทางพุ่น
จะโทรศัพท์ดู
คือน้ำข่อย
โผล่ไหม
โอ้ บ่ได้เอาหมวกมานำหัวเปียกหมดละ หัวเปียกหัวเปียก
นี่ไงตะเวน
ไปเบิ่งพุ่นแก่งกุดคูไปเฮา
ไปดู
ไปดูแก่งกุดคูฝั่งโขง เบิ่งแก่งกุดคูสองฝั่งโขง
ผู้คนมากมาย คนล้านล้านคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ <laughs> เย็นอ่ะทางนั้นมันฟุ้งไปแล้วอ่ะ ไปลูก อ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึง <laughs> ก็บอกแล้วว่า อันนี้ก็จะเป็นรถพาขึ้นมานะคะ ทุกคนเป็นรถสองแถว ค่าพาขึ้นมาก็อยู่ที่คนละ40 บาทค่ะ ทุกคนจะมีรถเจ้าหน้าที่พาเราขึ้นมาค่ะ อันนี้ทุกคนขึ้นมาดูหมอกดูอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะ ขาลงแล้วค่ะ ทุกคน <laughs> ขาตอนลง ขึ้นมาลงมา หมอกก็จะสวยๆหน่อยทุกคน แบบนี้ เราก็จะไปเข้าแถวต่อคิวลง นี่มวยติกันลงมาจากเทิงเขาละค่ะ ทุกคน เอามาสันลูกหมวก อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะคะ ทุกคน หลังจากเราลงมาจาก บนภูทอกแล้ว
หอมนะต้นอย่างนี้
ซื้อไหม พริก ฟัก
นี่หอม
ต้นหอม
เพราะว่าต้องบอกเขาชัดๆเพราะว่าต้องภาษามันชัด
เดี๋ยวไป หัวแครอท พริก ฟักแมว
มาเท่าไรบ่นี่
มันบ่หึ้นเด้อ
บ่ แต่หอมเมืองนอกไหม
ขายยังไงคะเนี่ย
20 บาทจ้า
20อ๋อกับว่าแพงเลยเหรอ
20เหมือนกันจ้า
แล้วอันนี้เหรอคะ
เบบี้แครอทก็20จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ที่กัดกินได้เลยใช่ไหม
ใช่ พริกล่ะ
พริกกิโล15 บาทจ้ะ
อันนี้เดือด
อะโวคาโดพร้อมทานก็มีนะคะหรือว่าทยอยก็มีจ้ะ
พร้อมทานก็มี
นี่ตำให้แซ่บ
ติ มันบอกขม มันบอกออกดังเลย บัวหิมะเหรอ
บัวหิมะ 3 โล 100จ้า
ก็ไม่แพงนะ3 โล 100นะ
ผลไม้เหรอ ใช่ค่ะชิมได้ค่ะชิมก่อนได้ไม่ชิมไม่เป็นไร
ต่างคนต่างปลา
ฮะ ได้ มาคือกันเด้ <laughs> อ่า เปียกเส้น
ตั้งห้อยขาเจ้า
หมูกระทะใช่ มีที่นั่งไหมไป
ห้อยขาไป
บรรยากาศดีอ่ะมด อันนี้กาแฟ บรรยากาศดีค่ะทุกคน หรือเราจะนั่งห้อยขาตรงนั้น
ดูเอา
ข้าวเปียกเส้น อันนั้นไก่กระทะค่ะทุกคนมาเด้อมากินอาหารเช้าด้วยกันค่ะทุกคน
หมูยอ
อยู่ที่ภูทอก
เธอยังกิน
ถ้าไม่สนาม
หมูยอทอด